นี้ค่อยๆเอามือทุบหัวมังกรจึ๊บ ก็หัวมังกรร่วงไปแล้ว เราก็จะ โดดตามลงไปเอาเลยแล้วกันจึ๊บบินบินบิน โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะสำหรับวันนี้นะกลับมาพบกับผมใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับนะเดี๋ยวในวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปบุกยังโลก End City กันนั่นเองซึ่งก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ฝากผู้ชมกดไลค์นะคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องผมนั่นเองเนาะ เอาเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันคร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับการไป End City เราต้องมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวก ขวานไปด้วยแล้วกันเอาไว้แบบในกรณีที่ว่าเราเผื่อทำดาบหาย เราจะได้มีอาวุธในการสู้กับสิ่งต่างๆนั่นเองแล้วก็ดาบ ที่ขุดเนาะเอาไว้สำหรับขุดอะไรต่างๆนานาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอากล่องไปด้วยนะกล่อง แล้วก็ เป็นพวก จำพวกบล็อกต่อตัวที่ว่าไม่ใช่บล็อก dirt นะถ้าเป็นบล็อก dirt เนี่ย เจ้า Enderman อ่ะมันจะสามารถขโมยไปได้เวลาเราต่อตัว เราจะใช้เป็น Netherrack ก็ได้นะผมจะใช้เป็น Netherrack แล้วกันเพราะว่าผมมีค่อนข้างเยอะเลย ผมจะเอาไปประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของ Ender Pearl นี่เราต้องใช้นะในการข้ามไปยังโลก End City เนาะ แล้วก็ เอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับบล็อกต่อตัวนะ ต่อไปต้องการถังน้ำสักหนึ่งถังเอาไว้กันกรณีที่ว่าเราโดนไอ้เจ้าแผลบๆนะไอ้เจ้าแผลบๆผมเรียกว่าเจ้าแผลบๆผมก็จะเตรียมน้ำไปหนึ่งถังเนาะแล้วก็ sugar cane นะ sugar cane เนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นในส่วนของกระดาษเพราะว่าเราจะเอาไปทำเป็นในส่วนของพลุนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะ มาหา gunpowder แถวนี้นิดนึงแล้วกันเพราะว่า เราต้องใช้ gunpowder ในการ ทำเป็นพลุนั่นเองนะ โอเค เราจะทำพลุได้สักขนาดไหนกัน ตั้ง3อัน เอาล่ะเดี๋ยวผมไปหา gunpowder เพิ่มเติมที่อื่นแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มปฏิบัติการไป End City กัน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะเข้าไปอย่างประตู End Gateway เนาะ ก่อนอื่นเลยอ่ะผมจะเอากล่องเก็บของออกมาก่อนแล้วก็จะเก็บของสำคัญสำคัญเข้าไปก่อนเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราวาร์ปเข้าไปแล้วอ่ะเราจะไปโผล่ที่ไหนเองดังนั้นเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแล้วกันในกรณีที่ว่า ผมอาจจะร่วงลงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ แต่จริงๆเราก็ แต่ก็ช่างเถอะสำหรับคนที่ว่า อยากจะไปจริงเนาะก็ลองใช้วิธีนี้แล้วกันเอาบล็อกต่อตัวออกมาก่อนแล้วก็อันนี้เก็บไป โอเคแล้วก็มาเล็งว่าเราจะขึ้นไปทางไหนเองเนาะ ขึ้นไปสักประมาณทางนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่จะไปโลก End City เนาะ สำหรับบล็อกตรงนี้นะครับผมที่เป็น bedrock ตรงเนี้ย เราอย่าเอาบล็อกอะไรไปวางข้างใต้นะ เวลาเราว้าไป เราจะเกิดออกมาขอบๆตรงนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่ามีบล็อกอะไรไปวางไว้บริเวณข้างล่างตรงนี้ ให้เราการวางข้างๆนั่นเองนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปดูเลยแล้วกันเนาะในการโยน Ender Pearl เข้าไปปึ๊บ โอเคเหมือนเราจะมาเกิดบนพื้นปกตินะ เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าทางกลับเราสูงหรือเปล่า เอาล่ะทางกลับเราก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรคร่าวๆนิดนึงแล้วกันชึบ ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นอะไร เดี๋ยวเรามาทำทางกลับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปเอาของเรานิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปตามหาปีก Elytra กัน แล้วก็ในวันนี้ ผมต้องการเจ้าแพลบหรือไอ้เจ้า shulker box ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมมีโครงการที่จะทำเป็นในส่วนของ Spawn Monster น่าจะ Spawn Monster นะ เพราะว่าผมต้องการในส่วนของอะไรอะ ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า อะไรอะ อะไรนะ gunpowder นั่นเองเนาะไปเราจะทำการวาร์ปกลับไปยังบริเวณจุดเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ วิธีการบางอย่างเพื่อตามหา อะไรนะ <laughs> ตามหาเรือนั่นเอง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft มานานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะ สิ่งที่ผมจะเอากลับบ้านไปด้วยก็จะเป็นในส่วนของ chorus fruit นะ จึ๊บ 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 อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปปลูกเล่นๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวในเบื้องหลังจะกลับมาเก็บแบบจริงจังอีกทีนึงแล้วกัน จึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องการเจ้า end stone กลับบ้านด้วยนะจึ๊บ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  โอเค เราจะจำพิกัดไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการกลับบ้านของเรา ต่อไปผมจะต่อตัวขึ้นมาสักประมาณหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด ระยะการมองเห็นให้มันสุดนะว่า เราจะเดินทางไปทางไหนก่อนดีสำหรับโลกนี้นั่นเอง ปัจจุบันนี้มือถือผมมันดูได้ทั้งหมด 13 ชั้นเนาะ ส่วนแต่ก่อนเนี่ยมันจะดูได้ทั้งหมด 20 ซึ่ง ก็เหมือนจะไม่เห็นอะไรนะ แต่ว่าฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นแผ่นดินใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะไปบริเวณแผ่นดินใหญ่ก่อนละกัน แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมี Enderman จ้องจะเล่นผมอยู่นะ เอาเลยครับผมเหมือนตอนนี้ผมจะเจอกับปราสาท End City นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันมีเรืออยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีเรือก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าผมไม่เจอเนี่ยเฮ้ยเหมือนทุกคน เหมือนผมจะเจอ Enderman เจอ Enderman ไล่ วางน้ำแป๊บ วางน้ำแป๊บ ไม่นะ ไม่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  ผมจะไม่มาตายอยู่อย่างนี้ ผมจะไม่มาตายอยู่อย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ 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 แป๊บแป๊บแป๊บ จะต้องไม่มาตายอยู่ในนี้ Enderman ไปไหนละ Enderman เป็นโรคกลัวน้ำนะทุกคน ดังนั้นเราจะ อยู่ในน้ำ พยายามอยู่ในน้ำให้ได้นานที่สุด เพื่อฮิวตัวเองนั่นเอง เพราะว่าตอนเนี้ย ผมไม่อยากจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นแล้วนะ เพราะว่ามันไกลนั่นเองเนาะ เอาละ เดี๋ยวผมขอต่อตัวขึ้น นิดนึงแล้วกัน พยายามอยู่ในน้ำไว้นะทุกคน นี่แหละเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมเอาในส่วนของถังน้ำมาเองเนาะ เวลาเราอยู่ในโลก End City นะ หรือโลก The End น่ะ เราจะเดินกันแบบ ค่อนข้างเจียมตัวนิดนึง เพราะว่าเราไม่อยากไปจ้องหน้ากับ ในส่วนของเจ้าอะไรอะ Enderman นั่นเองเนาะ ชึบ โอเค ตอนนี้เราเจอกับ อะไรอะ End City เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขอ แคปภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนแล้วกันนะ เอาเลยครับผมต่อไปจะเป็นในช่วงเวลาแห่งความสนุกแหละ แล้วก็คือต่อไปเราจะ ใช้ในส่วนของพวกอาวุธแล้วก็ จะใช้เป็นในส่วนของถังน้ำมาไว้ใกล้ๆมือละ ต่อไปผมจะเริ่มเข้าไปบุกในส่วนของปราสาทของ End City แล้ว เพราะว่า ต่อไปผมจะต้องการ Shulker Box นั่นเอง Shulker Box เนี่ยมีความสำคัญในการ ดำเนินการทำฟาร์มต่างๆต่อไปในอนาคตนะ เพราะว่า ฟาร์มต่างๆของเราจะใช้บล็อกก่อสร้างเป็นจำนวนมาก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะใช้ เวลามันใช้บล็อกก่อสร้างอ่ะ เราก็ต้องขนใส่ตัวเราถูกปะแต่ว่าผมไม่ต้องการขนใส่ตัวทุกคน ผมต้องการขนใส่หีบที่มันสามารถแบบเคลื่อนย้ายได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมติดเอฟเฟกต์นั่นเองเนาะ ขอขุดเข้าไปเลยแล้วกัน โอเคมาเจอกันหน่อย จึ๊บจึ๊บไอ้พวกนี้มัน warp ได้นะ มันจะสามารถ warp หนีเราได้ แล้วก็สามารถ warp หนีออกไปข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน ผมได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้มาอันเดียว เดี๋ยวนะ ผมทุบทางขึ้นอย่างนั้นเหรอ จึ๊บ แล้วก็ในปราสาทเนี่ยมันก็จะมีของอีกอย่าง หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของพวกกล่องอะไรเงี้ย มันจะแบบ มีค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์พวกชุดเกราะอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถามว่าเอฟเฟกต์นี้มีประโยชน์ยังไงก็นี่เลยสามารถทำให้เรา ลอยขึ้นมาได้อย่างนี้เลยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาบุกในส่วนของฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บนึง อันนี้ผมใช้ในส่วนของดาบ looting นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บ shulker ได้เยอะแค่ไหน แต่เดี๋ยวในเวลาที่ว่างๆ หรือเวลาอะไรอ่ะ ผมจะมาล่า shulker อีกทีนึง เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างแล้วก็ไม่สบายด้วยนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนผมมาเจอกับหีบละแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรบ้างนะ ปึ๊บ โอเคผมได้เป็นในส่วนของ ชุดเกราะเนาะก็จะเป็นในส่วนของหมวก ดังนั้นผมจะเอาของอะไรที่ว่ามันไม่ค่อยสำคัญแลกออกไปแล้วกัน อันนี้ mending นะก็สำคัญอยู่เอา อะไรเก็บไปดีตอนนี้เท่าไหร่เก็บไปแล้วกัน นี่แต่เดี๋ยวนะเรามีนี่ไง เราสามารถเอาของฝากไว้ในนี้ได้ จึ๊บส่วนหมวกเนี่ยผมจะเอามาใส่แล้วกัน อันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันมันจะพังละ ชึบ อันนี้สำคัญไหม Unbreaking Fortune 1 อย่างนั้นเหรอไม่เอาแล้วกันเนาะ ส่วนเหล็กเนี่ยเอามานะเอาไปใส่ในส่วนของ อันนี้ไว้ชึบโอเค ต่อไปเราก็จะ ไปกันต่อนี่ครับผม เรามีไม้ไหม เราไม่ได้เอาไม้มานะลืมเลย เราไม่สามารถคราฟอันนั้นได้นะ shulker box นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อแล้วกันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะ หา shulker box กันต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เอาปีก Elytra แล้วก็จะได้ร่อนกลับบ้านกันนั่นเองเนาะ ฝั่งไหนผมยังไม่ได้ไปบ้างวะน่าจะหลายที่อยู่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมา หาเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนของเวลาที่ว่าว่างๆไงนะ ทุกคนตอนนี้ผมเดินทางมายังจุดบริเวณที่ว่าเจอเรือแล้วแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองเท่าไหร่ดังนั้นผมจะ ค่อยๆต่อตัวไปก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผม ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะว่าจะใช้ shulker แล้วจะ ไปถึงหรือเปล่าเองกลัวแบบกลัวไปไม่ถึงกันเองเนาะ ตอนนี้ได้ shulker มาทั้งหมด19อันแล้วนะแต่ว่าอาหารผมเนี่ย มันเหลือค่อนข้างแบบน้อยมากๆเลยแล้วก็ในเรือเนี่ยน่าจะมีเจ้า แผลบๆอยู่นะ เดี๋ยวไอ้เจ้าแผลบๆนั่นแหละดีละ ก็คือมันเสี่ยงเวลามันอันนั้นแหละ ในเรือเนี่ยน่าจะมีอยู่ไม่รู้ว่ามันจะส่งผมขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า นี่นะมันส่งผมไปจริงๆด้วย ไม่นะเกมอย่าเพิ่งค้าง เอาละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วกัน ผมก็จะค่อยๆล่องลอยไปมาติดตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้แหละ ติดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนละ พอแล้วล่ะ โอเค ก็จะลงไปเอาปีกกันแบบสวยงามนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง ไม่นะเกมอย่าค้างสิ โอเคเรามายังห้องที่ว่าจุดเก็บ Elytra แล้วนี่ครับผมวันนี้ก็จะมีในส่วนของ shulker box อยู่แล้วก็ตอนนี้เราสำเร็จภารกิจได้ Elytra มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เป็นในส่วนของเศษทองแล้วก็ diamond 7 เม็ดโอ้โหแหลมเป็ดเลยอย่างงี้ Fire Protection Fire Protection Projectile Protection เรายังไม่มีกางเกงเพชรเนาะ เดี๋ยวเราเอากางเกงอันนี้ไปใส่แล้วกัน ชืบเอานี้มาเอานี้กลับไป แล้วก็เอากางเกงเพชรไปใส่จืบโอเคเรียบร้อย ต่อไปเราจะถอดชุดเกราะออกมาก่อนแล้วกันแล้วก็ เอานี้โยนทิ้งไป เอา Elytra ไปใส่ ชืบ เรียบร้อยต่อไปเรามีพลุอยู่ทั้งหมด 9 อัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำการล่อนกลับไปยังบริเวณ จุดที่ว่าเรามา ในนี้ก็จะเป็นในส่วนของยาฮิวนะ ยาฮิวเราจะไปดีเปล่า เราเอายาฮิวไปด้วยเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มาขโมยเลยแล้วกัน ว่าแต่จุดกลับเราอยู่ตรงไหนอันนี้ผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าผมลืมเหมือนจะมีหัวมังกรอยู่ บริเวณตรงนี้ดังนั้นเราจะ ไปเก็บหัวมังกรก่อนแล้วกันเนาะ ชื่อวิธีการเอาหัวมังกรก็ ปึ๊บต่อตัวมาแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ค่อยๆเอามือทุบหัวมังกรชึบ ก็หัวมังกรร่วงไปแล้ว เราก็จะ โดดตามลงไปเอาเลยแล้วกันชึบวินวินวิน อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับผม และแล้วผมก็กลับมา บ้านอย่างรวดเร็ว โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอตัดจบไปแบบดื้อๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย